เด็กๆพ่อมาแล้วยังไงล่ะเย้
ว้า ว
POP IT ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อันนี้ลูก
อ๋อขอบคุณค่ะ
มาลูกมาสอนพ่อหน่อยลูก
นี่ค่ะกดแบบนี้นะคะ
แต่ทำไมคุณซื้อให้ปิ่นมุกอันแค่เนี้ย
เอออันไหนก็ POP IT เหมือนกันแหละอันเล็กหรืออันใหญ่นะใบหยกเขาเป็นเด็กเขาก็ต้องได้เล่นอันที่มันใหญ่มันแพงกว่าดิ ส่วนปิ่นมุกเป็นพี่ก็ต้องเล่นอันน้อยๆใช่ไหมลูก
ไอ้นี่น่ะเหรอที่เรียกว่า POP IT น่ะ อืมใช่แล้วเขาเอาไว้กดเล่นกันน่ะ อ๋อฉันอยากได้อันใหญ่สักอันจัง ลองขอพ่อดูสิเผื่อได้แต่เธอคงไม่ได้หรอกเพราะพ่อไม่ได้รักเธอใครบอกว่าพ่อไม่รักฉันก็พ่อบอกแล้วไงว่าจะรักลูกเท่าๆกันน่ะ
เอาว่าไงเด็กๆดูอะไรกันน่ะหนูดูอะไรกันอยู่อะลูก
POP IT ค่ะ
มันคืออะไรนะลูก
มันเป็นของเล่นที่มันกำลังฮิตในช่วงนี้มากเลยค่ะ
อย่างนั้นเหรอไหมพ่อดูหน่อยสิ
นี่ค่ะ
อ๋ออันนี้อย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
พวกหนูอยากได้อย่างนั้นเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพ่อจะซื้อให้ก็แล้วกันนะ <laughs> อ่ะไป
พ่อจะซื้อให้หนูจริงๆเหรอคะ
เอ้าจริงๆสิลูก พ่อมีลูกทั้งสองคนพ่อก็ต้องรักลูกให้เท่าๆกันอย่างที่พ่อสัญญาไว้ไง
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าพ่อรักลูกเท่ากันแล้ว
เดี๋ยวพ่อจะไปซื้อมาให้หนูทั้งสองคนเลย
เย้ เห็นไหมพ่อซื้อให้ฉันจริงๆด้วยนั้นแสดงว่าต่อจากนี้เราจะมีคนละอันแล้วสินะดีใจด้วยล่ะ เมื่อไหร่พ่อจะมา รอนานแล้วนะเนี่ย
เด็กๆพ่อมาแล้วยังไงล่ะ
ว้า
เย้
ว
POP IT ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อันนี้ลูก
อ๋อขอบคุณค่ะ เอ้าของน้องตั้งสี่ร้อยห้าสิบทำไมหนูสี่สิบบาทเองอะ
สี่ร้อยห้าสิบเพราะน้องเป็นน้องไงน้องก็ต้องได้เล่นอันที่มันใหญ่ๆอันที่มันแพงๆ POP IT ก็คือ POP IT นะ เล่นๆไปเถอะ น้องเป็นน้องน้องก็ต้องได้เล่น อันที่ใหญ่กว่าและแพงกว่าของหนูอ่ะก็ POP IT เหมือนกันเห็นไหมเสียสละให้น้องบ้างดีเป็นพี่นะ และอีกอย่างพ่อไม่ได้ลำเอียงด้วย พ่อซื้อมาให้หนูทั้งสองคนเห็นไหม มาให้พ่อเล่นด้วยลูก มาลูกมาสอนพ่อหน่อยลูก
นี่ค่ะกดแบบนี้นะคะ
โอ้ยน่าสนุกจังเลยลูกโอ้โห
พ่อเล่นกับหนูไหมคะ
เล่นอะไรพ่อเล่นกับน้องอยู่ อย่ามาแทรกดิตัวเองก็เล่นของตัวเองไปดิ สนุกจังเลย โอ้มันสนุกแบบนี้นี่เองลูก
ใช่ค่ะ
คุณ
เอาอะไรคุณ
ฉันรู้หมดแล้วนะว่าคุณซื้อ Pop It ให้ลูกคนละขนาดกัน ไหนคุณบอกว่าจะรักลูกให้เท่าๆกันไง
อะไรเนี่ย ทำไมผมจะรักลูกไม่เท่ากันล่ะคุณผมก็ซื้อให้เล่นทั้งสองคนแล้วไงไม่เห็นว่าจะรักลูกไม่เท่ากันยังไงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ทำไมคุณซื้อให้ปิ่นมุกอันแค่เนี้ย
เอออันไหนก็ Pop It เหมือนกันแหละอันเล็กหรืออันใหญ่ล่ะ ใบหยกเขาเป็นเด็กเขาก็ต้องได้เล่นอันที่มันใหญ่มันแพงกว่าดิ ส่วนปิ่นมุกเป็นพี่ก็ต้องเล่นอันน้อยๆใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ แต่หนูก็อยากได้อันใหญ่ๆเหมือนกับน้องบ้าง
คำสัญญาของคุณมันไม่มีประโยชน์หรือไง ทำไมคุณถึงรักลูกไม่เท่ากัน ปิ่นมุกเขาไม่ใช่ลูกคุณหรอ ทำไมคุณถึงละเลยเขาขนาดนี้ สงสารปิ่นมุกหน่อย เขาก็เป็นลูกของคุณเหมือนกันนะ รักลูกให้เท่าๆกันหน่อยสิคุณ
ผมเข้าใจแล้ว ผมนี่เป็นพ่อที่แย่มากเลยไม่สมควรทำแบบนี้จริงๆต่อไปนี้ ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วคุณ ปิ่นมุก ยกโทษให้พ่อได้ไหม
ปิ่นมุกให้อภัยพ่อไหมลูก
ค่ะ ยังไงพ่อก็เป็นพ่อของหนู
ต่อไปนี้พ่อขอสัญญาว่าครั้งนี้ จะเป็นครั้งสุดท้าย ยกโทษให้พ่อนะลูกนะ
ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะคะพ่อ
ดีแล้วล่ะคุณ